เสียงหยังวะ โอ้บักห่าต่อมคือนานมากแท้วะกูแห้งเจ็บแอวเจ็บมืออยู่ โอ้บักอันนี้กูเมื่อยทาล่ะ
มาแล้วครับเจ๊
โอ้ยกว่ามึงสิมาได้เนาะ
อ้าวกันเพื่อขอสิเฮ็ดเวียกแล้วเจ๊
ป๊าดมึงนี่
ไม่หยัง
สุดยอดแท้พกทั้งติ๊บข่าวทั้งไฟกล้องวงจรปิด
ไป เอาเพื่อกรีดยางฮอดค่ำเนาะ
สอยก็มีติ
อืมอยู่ปากดัง้
โอ มึงคือมีสอยงามแท้
อะไร
สอยก็มีเนาะ
อะไรสามร้อย
บ่เชื่อดอก
ตลาดนัดไปเมียข่อยว่าไอ้พวกไฟหลายๆเวลากรีดยางเมื่อค่ำคืนเดี๋ยวมันจะไปแจ้ง
บอก
เมื่อยามค่ำคืนรถบ่มีไฟ
ไฟนี่ซื้อจากบาท ซื้อจากบาท
แพงได้นี่ แปดล้านวัตต์ไฟ
อ๋อบอก
แจ้งขนาดมันไปฮอดดาวคาน
โอ
ที่เขาก็มี
้
มีที่ดอดกับปลาเด็กบองเมียบอกว่าทำเมื่อยจกกี่รถ
อืม
เฮ็ดหยังมานี่
ให้กรีดยางให้นี่นะปวดเอวปวดมือนี่
แต่แล้วอุปกรณ์การกรีดอ่ะ
นี่เด้มีดเอา มีดกรีดยาง
เขาอยู่บ่นี่
เขาขี้เมียงกับเขาเด้อมีด
เขาบ่
เขา กรีดให้มันแล้วเด้อ
แต่ว่ากรีดโดนแล้วบ่
โอ้ยหนอ
เอามันเหม็นแล้วก็ต้องไปฉีดที่ตัวกินเนาะค่อยมักกิน
มันมันได้เหม็น
มันมักกินหอมๆเนาะ
เออ
เจ้าล่าง
กรีดเด้อ
อืม
กรีดให้มันแล้ว เจ๊สิไปนอนผ่า
สิไปนอนท่าเดี๋ยวได้ตกลงค่าแรงก่อน
เออ
เมาหมดสวนไหนจะบาท
ห้าร้อย
ห้าร้อย
อืม
ห้าร้อยบ่บังคับเวลาบ่เที่ยงคืนก็ได้เห็นบ่
แมน ขอให้กรีดให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จก่อน
โอ้เฮ็ดแล้วก่อน
จะจ่ายเออ
จะจะไปไส
สินอนพานี่แมน
นอนท่า เจ้ของน้ำอยู่ไหน
เห็นเด้อยู่ข้างหลังน่ะ จะเป็นใหญ่ไปหยัง
ปวดขี้ปะ ขี่กันเด้อ
เออเร็วๆเด้อเร็วๆเด้อ
ขี่แต่ก่อนแต่ถ้าบ่ขี่ ถ้าข่อยบ่ขี่เดี๋ยวข่อยเฮ็ดงานบ่ได้
เร็วๆเด้อกูถ่ายอยู่นี่เนี่ย
มันสิย่อยใส่ถุงนะ
เออ
เนี่ยขันซักขี่กันเด้อ
ฟ้าวไปกรีดฟ้าวให้มันแล้ว
โอ้ยขี่สบายก็ได้แต่กูเฮ็ดงานบ่ได้ เฮ็ดจังไดวะ โอ้ยคิดออกแล้ว กรีดแต่เมื่อยอย่างต้นยางซื่อ
เสียงหยังวะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อบักตั้ม ตั้มมึงเห็นหยังกับต้นยางกู มึงเห็นหยังกับต้นยางกู
ยังเจ๊
มึงเห็นหยังนี่มึงเห็นหยังกับต้นยางกูนี่ต้นนี้นี่มึงเห็นหยังนี่
มันกรีด
หยังนี่นี่นะ
หินจีอ่ะ
มึงเห็นหยัง
มันกรีดไม่ได้ก็ปาดออกแล้วเนาะ
กูให้มึงใส่มีดกรีดยางบ่ได้ให้หินเจียกรีด
จะจ้างข่อยแล้วข่อยจะกรีดได้ก็ได้
แบบนี้มันสิบหายมันตายเลย
ปาดมะเขาแล้วมันแข็งกว่าเนาะก็หินเจียตัดออกแล้วเนาะขนาดเล็ก
ไผพาเห็ด
ข่อยนี่นะพาเฮ็ด
โอ้ยบักผีบ้า เศร้าเลยเด้อมื้อนี้มึงบ่ต้องเอาค่าแรง
บ่อยกระแรง
เออ
หินเจีย
มึงบักต้นยางกูบ่นี่
เอามันปาดมะเขาเลยเห็นบ่น่ะ เห็นบ่เห็นบ่น่ะหินเจียตัดแล้ว
โอ้ย กูก็หาก็เคยเห็นนี่แล้ว
ไปยังเจียบ่ได้
เออเอาอันนี้มาตัดนี่ตายแล้วแหละต้นยาง
บ่หันเปิดเปิดเครื่องเลยได้
เออ
ห้าบาทก็ได้ค่าเปิดเครื่อง
ค่าไฟเด้
ค่าค่าจับ
มึงเอามาเสียไฟกูได้นี่ไปใจกับไปโลดกูบ่ให้ค่าแรงมึงดอกโอ้บักห่านี่
ปาดบ่ได้
บ่บ่ได้ โอ้